สวัสดีเพื่อนๆในรายการ The Living Snapshot นะครับ วันนี้ออมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะ อยู่บริเวณสวนสาธารณะหนองบัวครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวพักผ่อนหย่อนใจของชาวเมืองอุดรธานีนะ สามารถมาวิ่งออกกำลังกายปั่นจักรยานตรงนี้ วันนี้จะพาไปดูโครงการบ้านสไตล์อังกฤษนะครับที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะ ขับรถไปแป๊บเดียวเดี๋ยวตามไปชมกัน จากสวนสาธารณะบึงหนองบัวเนี่ยขับรถมาประมาณสัก 1.5 กิโลเมตรนะครับ แป๊บเดียวก็จะถึงที่โครงการที่เราพามาชมกันวันนี้กับ นีโอ โฮม อุดรประชาสันติจาก Fraser Property Home ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปดูด้านในเนี่ย ถ้าเป็นผู้มาติดต่ออย่างผมก็ต้องแลกบัตรก่อนนะครับ กับพี่รปภ.ตรงนี้นะ มีไม้กระดกกั้นครับ ถ้าเป็นลูกบ้านเนี่ยก็จะสามารถผ่านเข้าออกได้โดย Easy Pass เลยนะครับ ขับรถแล้วก็เข้าไปอัตโนมัติเลย ตรงนี้ก็มีกล้อง CCTV วงจรปิดรักษาความปลอดภัยเตรียมไว้ให้เรียบร้อยครับ เปิดเลยครับ พอเดินผ่านด้านหน้าโครงการเข้ามานะครับ ตรงนี้เนี่ยจุดแรกที่เราจะเห็นเลยก็เป็นส่วนของคลับเฮาส์สไตล์อังกฤษนะ ในโครงการเนี่ยเขาออกแบบเป็นบ้านสไตล์อังกฤษทั้งหมดนะครับ บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็มีความน่าอยู่มีความ charming มากทีเดียว พื้นที่รอบๆของตัวคลับเฮาส์เนี่ยก็จะเป็นสวนสาธารณะสไตล์อังกฤษนะ มีการปลูกไม้พุ่มนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ สร้างบรรยากาศที่น่าอยู่ครับ ขึ้นมาบนพื้นที่คลับเฮาส์ครับ พื้นที่ตรงนี้นะทั้งฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นส่วนของห้องรับรองครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็น sales gallery อยู่นะครับ อีกหน่อยเนี่ยพอขายหมดแล้วเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนเป็นห้องฟิตเนสในอนาคตครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีส่วนของสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือนะครับ เป็นขอบน้ำล้นแบ่งพื้นที่สระเด็กเอาไว้ให้ด้วย ถ้าสังเกตการวางตำแหน่งตรงนี้นะครับ เขาจะมีส่วนของอาคารตรงนี้เนี่ยหลบมุมจากสายตาของคนที่ขับรถอยู่บนถนนนะทำให้ว่ายน้ำตรงนี้ได้เป็นส่วนตัวมากขึ้นครับนอกจากพื้นที่ส่วนกลางตรงคลับเฮาส์ตรงนี้นะครับ ด้านในโครงการเนี่ยก็ยังมีพื้นที่สวนสาธารณะ มีบ่อน้ำแล้วก็เป็นพื้นที่สีเขียวพักผ่อนหย่อนใจอีกจุดหนึ่งนะครับ สำหรับพื้นที่ของโครงการ นีโอ โฮม อุดรประชาสันติเนี่ยพัฒนาบนที่ดินประมาณ 16 ไร่ มีบ้านทั้งหมด 3 แบบ พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 140 ไปจนถึง 181 ตารางเมตรครับ เดี๋ยวตามไปชมกัน แบบบ้านที่จะพามาชมกันนะครับ แบบบ้านนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ของโครงการครับ ฟังก์ชันมี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน แบบบ้านนี้พื้นที่ใช้สอยรวมอยู่ที่ 181 ตารางเมตร อยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น 50 ตารางวาขึ้นไป ในราคาเริ่มต้น 5.69 ล้านบาทครับด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นดีไซน์เป็นบ้านสไตล์อังกฤษนะครับ มีความ homey แล้วก็น่ารักน่าอยู่มากทีเดียวครับ เขามีการตกแต่งภายนอกด้วยกระเบื้องหินธรรมชาตินะ ทั้งเป็นกระเบื้องผิวหยาบแล้วก็ผิวมันครับ แล้วก็สลับด้วยแนวของคิ้วบัวนะครับ เป็นซุ้มอาร์คโค้ง แล้วก็ตกแต่ง pattern หน้าต่างได้น่ารักมากๆทีเดียว แบบบ้านวินเชสเตอร์เนี่ยเป็นแบบบ้านหลังใหญ่แล้วก็หน้ากว้างมากๆนะครับ ด้านหน้าที่เราเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่รอบๆในส่วน living area เนี่ยรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะมากๆนะครับ ประตูด้านหน้าก็ใหญ่ หน้าต่างก็ใหญ่นะครับ ตรงนี้ด้านข้างเขาจะมีพื้นที่สวนครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้เราเห็นวิวโดยรอบนะ แล้วก็นั่งดูทีวีตรงนี้สบายๆครับ พื้นที่ด้านในเข้ามาถึงตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับ มีส่วนที่สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ 8-10 ที่นั่งได้เลย ด้านหลังบ้านเนี่ยก็สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เต็มๆเลยเช่นกัน ห้องนี้นะครับเป็นห้องนอนชั้นล่าง ซึ่ง space เนี่ยน่าสนใจมากๆ เพราะว่าห้องนี้ยื่นออกมาจากตัวบ้านครับทำให้สามารถเปิดเชื่อมต่อกับพื้นที่สวนภายนอกได้ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่นอนห้องนี้นะก็จะสามารถนอนชมวิวสวนไปได้เลยครับจัดสวนพื้นที่สวนด้านนอกสวยๆนะเชื่อมต่อ space ภายในตรงนี้ดีมากๆเลย space เนี่ยกว้างขวางแล้วก็ใช้สอยอยู่สบายมากๆนะครับ พื้นที่ตรงส่วนนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นบ้านหน้ากว้างนะคุณสามารถเลือกดัดแปลงแล้วก็ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้สอยวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้ยืดหยุ่นมากทีเดียว มาในส่วนพื้นที่ครัวครับ ครัวตรงนี้ก็เป็นครัวไทยแล้วก็เป็นพื้นที่ครัวปิด สามารถทำอาหารได้จริงจัง แล้วก็พื้นที่เนี่ยอยากให้ดูว่าเคาน์เตอร์ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของแบบบ้านของ Fraser Property Home เนี่ยก็คือในส่วนที่เป็น Glass House Laundry ครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นเหมือนห้องซักตากรีดนะครับ ห้องรีดผ้าใหญ่มากๆ ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถมีพื้นที่สำหรับตั้งเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าได้เยอะมากๆนะ มีพื้นที่รีดผ้าด้วยครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือด้านบนเนี่ยเป็นหลังคากระจก หน้าฝนนะไม่ต้องกังวลว่าเวลาออกไปข้างนอกตากผ้าไว้แล้วฝนจะตกผ้าจะเปียกนะครับ ขึ้นมาบนพื้นที่ชั้น 2 นะครับ ต้องบอกว่า space ตรงนี้ฟังก์ชันเต็มอิ่มมากๆนะ มีในส่วนของเป็นพื้นที่พักผ่อนชั้นบนตรงโถงบันไดนะครับ มุมนี้อาจจะทำเป็นมุมนั่งทำงานก็ได้ แล้วก็ที่เก๋มากๆครับ ตรงนี้เนี่ยใช้ประโยชน์ได้ด้วยก็คือเขาออกแบบพื้นที่โถงบันไดให้เป็นโถงสูงครับ ตรงนี้ฝ้าเพดานสูงมากๆ เขาก็เลยทำพื้นที่เป็นห้องพระขึ้นไปชั้นบนนะ เดินขึ้น step ไป ตรงนี้ก็สามารถตั้งหิ้งพระหรือว่าพื้นที่ทำกิจกรรมทางศาสนาอื่นๆได้เลยนะ เข้ามาในส่วนของ Master Bedroom นะครับ ส่วนแรกที่เราเดินเข้าห้องมาเนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่เหมือนเป็นมุม closet นะครับ เป็นห้องแต่งตัว มีมุมสำหรับทำโต๊ะแป้ง แล้วก็มีส่วนของห้องน้ำนะครับ หลบมุมสายตาตรงนี้เข้าไปนะ ทีนี้สำหรับในพื้นที่ส่วนนอนนะครับ พื้นที่ตรงนี้กว้างขวางแล้วก็อยู่สบายๆนะ คุณสามารถวางเตียง king size 6 ฟุตตั้งเตียงใหญ่ๆได้เลย มีพื้นที่รอบเตียงเหลือเฟือครับ แล้วก็สามารถวางเป็นโต๊ะทำงานโต๊ะเขียนหนังสือปลายเตียงได้ ทั้งฝั่งขวามือของผมเนี่ย ตรงนี้เนี่ยพื้นที่ข้างเตียงเหลือเยอะมากๆนะครับ คุณทำเป็นบิ้วตู้เสื้อผ้าสวยๆ เพิ่มเติมจากพื้นที่ closet ตรงนู้นนะ หรืออาจจะทำเป็นมุมตู้โชว์ ตู้เก็บของ หรือว่าของสะสมต่างๆก็ได้ครับ เดินถัดเข้ามาจากพื้นที่ส่วนนอนนะครับ space ตรงนี้เจ๋งมากๆนะ เพราะว่านอกจากพื้นที่ห้องนอนโดยปกติเนี่ยเราจะเห็นว่ามีส่วนห้องนอนใช่ไหมส่วนแต่งตัวห้องน้ำแต่ว่าตรงนี้เนี่ยสามารถทำเป็นพื้นที่ห้องออกกำลังกายในบ้านได้เลยนะครับ เป็นเหมือนพื้นที่ห้องอเนกประสงค์ส่วนตัว เรียกว่าเป็นห้อง Master Bedroom ที่ขนาดใหญ่จุใจมากๆ นอกจากใน Master Bedroom แล้วเนี่ยยังมีห้องนอนเล็กอีก 2 ห้องครับ ซึ่งห้องนอนทั้ง 2 ห้องเนี่ยพื้นที่ใช้สอยก็จัดว่าพอเพียงนะครับ ลูกๆเนี่ยสามารถอยู่ได้ตั้งแต่เด็กจนโตเลย แล้วก็ห้องนอนเด็กทั้ง 2 ห้องเนี่ยก็มีห้องน้ำในตัวหมดเลยนะ นอกจากแบบบ้านวินเชสเตอร์แล้วนะครับ ถ้าครอบครัวไหนที่ไม่ได้อยากได้แบบบ้านหลังใหญ่มากเนี่ย โครงการก็มีตัวเลือกให้เลือกอีก 2 แบบนะสำหรับแบบเชฟฟิลด์เนี่ยเป็นบ้านแฝดฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยรวมอยู่ที่ 140 ตารางเมตร อยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น 39.1 ตารางวาในราคาเริ่มต้น 4 ล้านบาท แบบบ้านหลังนี้แม้จะเป็นขนาดเริ่มต้นของโครงการนะ แต่ก็ยังสามารถนำแสงธรรมชาติเข้ามาได้ในฟังก์ชันทุกส่วนนะครับ ชั้นล่างเนี่ยจะมีส่วนของห้องอเนกประสงค์ มีห้องครัวไทยที่เป็นห้องครัวปิดครับสำหรับพื้นที่ชั้น2เนี่ยจะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ Master Bedroom จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ มีพื้นที่แต่งตัวแล้วก็กว้างขวางอยู่สบาย นอกจากห้อง Master Bedroom แล้วก็มีห้องนอนเล็กสำหรับลูกๆ ที่ใช้ห้องน้ำร่วมกันครับ ฟังก์ชันภายในเนี่ยก็จัดว่าพอเพียงนะครับ สามารถวางเตียงเดี่ยว ตู้เสื้อผ้า แล้วก็โต๊ะทำงานสำหรับน้องๆได้เลยสำหรับแบบบ้านขนาดกลางของโครงการเนี่ยชื่อว่า Newcastle ครับ Newcastle เป็นบ้านที่มีฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยรวมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีกหน่อยนะครับที่ 155 ตารางเมตร อยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น 35.7 ตารางวาในราคาเริ่มต้น 5 ล้านบาท ฟังก์ชันของแบบบ้าน Newcastle ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็เป็นส่วนของ Family Area นะครับ เป็นพื้นที่พักผ่อนชั้นบนตรงโถงบันได ให้คนในครอบครัวตรงนี้เนี่ยสามารถมาทำกิจกรรมร่วมกันได้ครับ รวมถึงชั้นล่างเนี่ยก็มีห้อง Glass House Laundry ด้วย พาไปชมแบบบ้านกันมาทั้ง 3 แบบของโครงการ นีโอ โฮม อุดรประชาสันติแล้วนะครับ เรียกว่าออกแบบมาได้ดีแล้วก็น่าอยู่มากๆทีเดียว เดี๋ยวผมมาเล่ารายละเอียดที่น่าสนใจเกี่ยวกับทำเลของโครงการนี้ให้ฟังกันเพิ่มเติมครับ ตัวโครงการเนี่ยตั้งอยู่บนถนนประชาสันติ ซึ่งสามารถเข้าออกได้จาก 2 เส้นทางหลักนะครับ ก็คือถนนนิตโยกับถนนวงแหวนรอบเมืองอุดรธานีสำหรับถนนนิตโยเนี่ยทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะชาวอุดรว่าเป็นถนนเส้นที่ตัดตรงเข้าสู่ใจกลางเมือง ตรงวงเวียนน้ำพุ 5 แยกครับ แล้วก็จากเส้นนิตโยเนี่ยเราสามารถไปทาง UD Town นะอยู่ใกล้กับโครงการมากๆครับเป็น community lifestyle mall อาหารการกินเพียบนะถัดจาก UD Mall ไปไม่ไกลนะครับก็จะเป็นเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีนะครับสายช็อปเนี่ยก็สามารถไปช้อปปิ้งใกล้บ้านใจกลางเมืองได้เลยนะ ซึ่งถนนนิตโยเองเนี่ยนอกจากเชื่อมต่อเข้าสู่ใจกลางเมืองแล้วเนี่ยยังออกไปทางฝั่งตะวันออกนะครับเชื่อมต่อกับจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นจังหวัดข้างเคียงด้วย ทางที่เราจะออกไปสกลนครนะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะมีไฮเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่อย่างบิ๊กซีอุดรธานีนะภายในบิ๊กซีก็จะมี EGV มีโรงหนังนะครับไปดูหนังใกล้บ้านได้ ถ้าใครอยากจะซื้อของเยอะๆเข้าบ้านเนี่ยก็แวะไปแมคโครอุดรธานีอยู่ใกล้ๆกันครับฝั่งตรงข้ามแมคโครก็จะเป็นโรงเรียนเซนต์แมรี่นะเป็นโรงเรียนชื่อดังของจังหวัดนะครับ ส่วนถ้าใครเจ็บป่วยเนี่ยก็สามารถเดินทางไปโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรธานี กับโรงพยาบาลเอกอุดรได้ใกล้ๆโครงการเลยครับ ก็น่าจะได้รายละเอียดของโครงการ นีโอ โฮม อุดรประชาสันติไปครบถ้วนนะครับสำหรับชาวอุดรเนี่ยที่อยากได้บ้านใจกลางเมืองสไตล์อังกฤษ สามารถเข้ามาชมโครงการได้ทุกวันนะครับมีแบบบ้านให้เลือกถึง 3 แบบนะ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับ ใครอยากให้รายการของเราพาไปชมโครงการบ้านทาวน์โฮมหรือว่าคอนโดที่ไหน ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ มีโอกาสก็จะไปถ่ายทำรีวิวมาให้ชมกัน วันนี้ต้องลาชาวอุดรทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ มาติดตามดูกันว่าเราจะพาไปดูโครงการบ้านที่ไหนกัน วันนี้สวัสดีครับ